อะระหังสัมมา สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
โอ เต สิโย สุจนันตังกมรัง โอ โต โย สัพพมานินันตัสสะ สมิตาโสมโน โท เม สามิกิสโร ยา มิสริรังคีวิตันติตัง เอ เตนะสัจวัจเจนะวัจ ปะเป ปิอันตรายาเต มะเห สุขัสเต สะ
หันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมาเส หันธรรมยังธรรมานุกีติงกโรมาเส
สวากขาตติกุณโย ธัมโม กุโลกปตนาตถา ปัญญาหิตา เต สะ โน ภวราสยกายกิโต วันดามหังตมริยานคณันสสตัง สังโฆโยสปัสสะหัสเมกาโกวสังโฆ ยสะ กายเนวาจายะวะเกตสาวาสังเกกัมมังปะกตัง ญาติโยมทั้งหลายได้น้อมกายไว้ก็จะได้เริ่มในการที่จะได้บำเพ็ญบุญในส่วน
โปรดเทศนา พระธรรมเถิด ค่ะ